สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆฟังเสียงท่อ Legend สองห้าศูนย์ twin นะครับผมอ่ามาเที่ยวเขื่อนนะครับมาคนเดียวเลย มาฟังเสียงท่อที่ไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับเพียงแค่เอาเลื่อยมาตัดท่อเดิมออกเท่านั้นนะครับเอาจริงๆผมใส่ท่อมานะแต่ว่าท่อหลุดตัวรัดท่อมันน่าจะหลวมนะครับมันก็เลยกระเด็นหลุด หลุดทั้งท่อเลยนะครับตอนนี้ก็ยังหาท่อไม่เจอนะครับแต่รู้จุดตกแล้วแหละขี่มาแบบลั่นๆอย่างนี้เนี่ยแหละนะครับ เสียงเสียงมันได้อยู่นะก็เลยขี่มานะครับโอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับ เป็นท่อ อ่าสองนิ้วนะครับสวมสองนิ้ว อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อนนะครับ ไม่ไม่มีใครอยู่เนาะแต่ง เล็กน้อยกระจกไฟแฮนด์ชิลเป็นท่อใบหนึ่งเท่านั้นเป็นไงครับทรงมันหล่อนะฮะ เหมือนเหมือนไทอัมนะครับนะ เหมือนรุ่นพี่นะครับมาฟังเสียงกันก่อน มาดูว่า เสียงมันจะเป็นไง สองสูบนะครับไม่ใช่สี่สูบนะ เสียงใช้ได้เลย เออรอบเดินเบาครับรอบเดินเบา อ่ะมาลองรอบสูงกันบ้างนะครับ ติดมือนะครับติดมือมาก ตอนนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย รอบ ตอนนี้ ห้าพัน รอบนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้เนาะเสียงดังสะใจ ชาวบ้านนี่แห่ให้พรกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เป็นไงครับ เครื่องยนต์มันก็ทำขึ้นมาแบบให้จุดระเบิดต่างจาก เครื่องยนต์แบบอื่นๆเนาะ เสียงมันก็เลยได้แบบนี้ จะใส่ท่อหรือไม่ใส่ท่อเนี่ยมันก็เสียงเพราะเนาะ เหมือนบิ๊กไบค์สี่สูบอะไรประมาณนั้นนะครับ ใส่ท่อหรือไม่ใส่ท่อก็เสียงเพราะเหมือนกัน โอเคครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะเดี๋ยวเรามารีวิวอะไรต่ออะไรกันอีกนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรจะมารีวิว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ